สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ ก็คือเป็นรถไฟท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้าเดี๋ยวรถไฟจะมาจากหัวลำโพงนะครับ ออกจากหัวลำโพงประมาณหกโมงเช้าจะมาถึงที่สถานีชุมทางบางซื่อเนี่ยประมาณหกโมงยี่สิบสามนาทีนะครับ ด้านข้างของเรานี้ก็จะเป็นร้านค้านะนี่ <laughs> โบโปกินก๋วยจั๊บแล้วนะครับ มีก๋วยจั๊บนี่มีแบบ ฟังถ้าใครมานะมารถไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เอ่อบางซื่อนะครับเนี่ยตรงข้างหน้าจะเป็นเอ่อห้องน้ำนะครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นเลยเนี่ยอาคารใหญ่ๆนั้นจะเป็นกรุงเทพอภิวัตน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาแบบเดินดูบรรยากาศนะ ช่วงหกโมงคนแบบเยอะเลย เอออุ้ยน่ากินอยู่นะ <laughs> น่ากินนะ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ คนเยอะเหมือนกันเนาะหกโมงเช้าอะ น่าจะเขาก็อาจจะไปเที่ยวเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าคนเดินทางเดินทางกันแต่เช้าเลย ของกินเยอะนะทุกคนหกโมง หมูอันนี้หมูปิ้งนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูซิว่าแบบ มีอะไรอีกเฮ้ยกาแฟ <laughs> แต่กินกาแฟแต่เช้าเลยก็ ร้านกาแฟ
ทางจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานี โคกสลุง ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ สาม ขอบคุณค่ะ